เฮ้ย เปิดหลักฐานใหม่ UFO ชาวมายัน เราไปอยู่ไหนมาฟะเนี่ย เฮ้ย คือมันต้องเห็นยานบินแน่นอน สมัยนั้นไม่มีเครื่องบินไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ใช่ปะ ถ้าไม่มีการเห็นก็ไม่สามารถที่จะแกะสลักออกมาเป็นรูปยานเป็นรูปจานบินได้ขนาดนี้ใช่ปะคุณผู้ชม นี่ไงคุณผู้ชม ลองคิดดูดิ ภาพมันบ่งบอกชัดๆว่าเป็นพิธีบูชายัญการสังเวยเทพเจ้าด้วยการบูชายัญแล้วก็มีด้านบนเป็น UFO บินมาเนี่ย เห็นไหม และแล้ว หลายๆภาพนะคือเป็นภาพมนุษย์ต่างดาวที่มีดวงตาโตเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ย เหมือนเอเลี่ยนเลยที่เราเรียกกันเนี่ยเห็นไหม เป็นไงชาวมายาชาวมายันสมัยก่อนเนี่ยที่เขาแกะสลักหินออกมาได้นะครับเรียกว่า แกะออกมาเป็นรูปเป็นร่างรูปทรงได้ขนาดนี้เลยดูดิเห็นไหม ผมว่าไม่ธรรมดานะเหมือนงานศิลปะเลยนะเห็นปะ วิจิตรปาณีตนะคือนึกถึงสมัยเครื่องมือเครื่องไม้สมัยก่อนดิครับ เห็นปะ มันงานศิลปะชัดๆเลยของชาวมายาเนี่ย คือหลักฐานตรงนี้ที่เขาปกปิดมาเพื่อไม่ให้ชาวโลกได้รู้ได้เห็นไง เดี๋ยวมนุษย์โลกจะตกใจว่าโอ้โหเนี่ยชาวมายาเนี่ยพบมนุษย์ต่างดาวมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ คือเนี่ยต้องเชื่อเลยว่าต้องเห็นต้องเจอกันแน่ๆนะครับ ผมเนี่ยเชื่อพิธีกรรมนะครับของชาวมายาเนี่ยที่เขาทำพิธีบูชายัญให้กับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยดูอย่างภาพนี้เห็นไหมครับ และพวกเขาก็มีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย เป็นเทพเจ้าที่พวกเขาให้ความเคารพเพื่อสร้างหรือกำหนดให้พวกเขาเนี่ยกระทำสิ่งใดๆก็ตามนะฮะหรือสร้างสิ่งก่อสร้าง หรือ สถาปัตยกรรมที่แบบ คือเราเพิ่งไปเห็นในยุคนี้ไงเราไปเห็นของเก่าแล้วบอกโอ้โหว้าวเขาสร้างได้ยังไงใช่ไหม คล้ายๆกับชาวอียิปต์นะฮะ ที่สร้างพีระมิด มันจะสร้างเหมือนกันเลยได้ยังไงใช่ไหมคุณผู้ชมอยู่คนละมุมโลกกันเลยอะ อย่างของไทยเราก็มีอะไรครับ เมืองศรีเทพใช่ปะ ที่อื่นก็มีอีกนะลักษณะสถาปัตยกรรมที่แบบ คือลักษณะทรงที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็น แหล่งพลังงานนะครับ เรามีความเชื่อเกี่ยวกับจักระใช่ปะเวลาเรานั่งสมาธิอ่ะมันจะมีจุดศูนย์กลางจุดกึ่งกลางเหมือนกันครับเรื่องรวมพลังงานเรื่องพลังจิตหรือมันอาจจะเป็นประตูก็ได้เป็นประตูมิติหรือเป็นจุดมาร์กก็ได้มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขา เขาเรียกว่าอะไรมาดลจิตดลใจอ่ะเขามีพลังเหนือเราไง เทคโนโลยีเขาก็เหนือเราใช่ปะเขาก็เลยมาดลจิตดลใจในแต่ละมุมโลกอ่ะเป็นช่องทางสื่อสารเขาก็ได้เป็นที่รับสารของเขาก็ได้หรือเป็นที่แบบเพื่ออนาคตหรืออะไรสำหรับไว้บันทึกเพื่อคนรุ่นหลังได้แปลสารเหล่านี้ ว่าเราไม่ได้ดำรงอยู่ในโลกเป็นมนุษย์เพียงลำพังนะยังมีจักรวาลอื่นดาวดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ แล้วเขาก็มากำหนดให้เราเนี่ยสร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ในแต่ละมุมโลกในแต่ละทวีปอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่าเขาต้องเห็นมากกว่าพลังงานแน่นอน อยู่ดีๆเขาจะมาแกะสลักได้ยังไงใช่ไหมถ้าเขาไม่เห็น คือคนสมัยก่อนไม่น่าที่จะมีจินตนาการได้ขนาดนี้นะครับที่เห็นเป็นลักษณะของจานบินเป็นยานบินอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องเห็นยานบินแน่นอนสมัยนั้นไม่มีเครื่องบินไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ใช่ปะ ถ้าไม่มีการเห็นก็ไม่สามารถที่จะแกะสลักออกมาเป็นรูปยานเป็นรูปจานบินได้ขนาดนี้ใช่ปะคุณผู้ชม ผมว่า มนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริงๆเอเลี่ยนเนี่ยสมัยนั้นไม่มีเครื่องบินนะไม่มีเครื่องร่อนด้วย ผมว่าพวกเขาคงจะเจออะไรบางอย่างที่มันเหนือธรรมชาติกว่าพวกเขาเป็นนะครับแล้วเขาก็เลยแบบ แกะสลักนะจารึกเอาไว้ในแผ่นหินนะทิ้งเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูว่าเนี่ย สิ่งพวกนี้มันมีอยู่มันมีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่นะพวกเขาได้เจอแล้วก็แกะสลักเอาไว้มันเป็นอะไรที่บ่งบอกเลยว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาโลกเรามาเยือนโลกเราตั้งแต่อดีตชาติไม่ใช่สิตั้งแต่อดีตโบราณกาลผ่านมาแล้ว มันก็คืออดีตชาติของบางคนนั่นแหละใช่ไหมครับ เนี่ยแหละ Amazing หลักฐานการติดต่อของชาวมายันกับมนุษย์ต่างดาวอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งก็ได้ หลักฐานเหล่านี้ได้ถูกค้นพบเมื่อหลายสิบปีก่อน ในขณะที่ทีมโบราณคดีเข้าไปด้านในและเคลียร์เศษซากที่ผู้สร้างวิหารชาวมายันเก็บรักษาเอาไว้เป็นพิเศษ คอลเลกชันรูปปั้นหน้ากากและโล่ซึ่งตั้งอยู่ในห้องชั้นในในพื้นที่ของวัดแห่งหนึ่งในเม็กซิโกและชิ้นอื่นๆจากเบลิสและโกเตมาลาด้วย ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักฐานสำคัญของชาวมายันที่ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวยังซ่อนเอาไว้ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ เกรงว่าคนบนโลกจะตกใจกลัวกัน คือรวมๆเท่าที่ผมดูนะ เป็นจารึกที่แกะสลักไว้บนแผ่นหิน ลักษณะคือเหมือนจานบินนะฮะที่ฉายแสงลงมา ส่วนภาพนี้เป็นหลักฐานที่สลักไว้เหมือนกัน ในแต่ละภาพเนี่ยก็จะถูกแกะสลักเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆในแต่ละประเทศนะครับ อย่างภาพแรก ระบุไว้ว่า Aztec เม็กซิโก อย่างภาพแรกก็จะเหมือนเป็นคนนั่งอยู่ในเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ อย่างภาพที่2นะครับมาจากชนเผ่าเมารี คือชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์โดยอพยพมาจากหมู่เกาะโพลินีเซียเมื่อพันกว่าปีก่อน และหลักฐานชิ้นต่อมานะครับภาพที่3เป็นหลักฐานของชาว Olmec ก็คือได้อธิบายไปในตอนต้นนะครับว่าเป็นกลุ่มคนที่มีอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคเมโสอเมริกาซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ราบลุ่มเขตร้อนในบริเวณตอนกลางของเม็กซิโกต่อมาชิ้นที่4จากอียิปต์นะ เป็นรูปเหมือนคนกำลังขับยานนะเห็นไหมเหมือนกันเลย นั่งบนยานที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับในยุคนั้นซึ่งก็แปลกมาก นะคุณผู้ชมดูรวมๆแล้วมันเขาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันแต่ก็ได้สลักรูปภาพที่มีลักษณะ จะว่าคล้ายหรือเหมือนกันเลยทีเดียว นะ คือภาพเหล่านี้เป็นของจริงนะครับและก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกันที่น่าสนใจมาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าสมัยนั้นมีกล้องอาจจะถ่ายไว้ให้ได้เนอะแต่น่าเสียดายว่าไม่มีกล้องวิดีโอถ่ายเก็บเอาไว้ แต่ผมว่านะมนุษย์ต่างดาวคงรู้ว่า ควรจะลงมาในยุคไหนอะไรแบบนี้นะในยุคที่มนุษย์ มีกล้องหรือไม่มีกล้องเขาจะมาปรากฏตัวให้เห็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ คือตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งแล้วนะครับ นี่เป็นหลักฐานในหลายๆชิ้นนะครับที่แสดงให้เห็นว่าชาวนอกโลกหรือเอเลี่ยนเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยเคยมาเยือนโลกของเราเมื่อหลายพันปีก่อน อาจจะเป็นก๊อดพระเจ้าของพวกเขาก็ได้ในการนับถือเทพเจ้าหลายๆองค์ของพวกเขา